มาฮอดใกล้จะฮอดด่านนะครับ ด่านยังบ่เปิด ด่านเปิดแปดโมงครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วล่ะ รอคิวด่านเปิด ยามเช้ารถหลายครับ สวยมาแห่งรถสิหลายแห่ง ยาวเหยียดเลย ท่าครับท่า ท่าด่านเปิดอย่างเดียว รอเวลาเปิดแปดโมงครับ เออ วันนี้เราคนหลายแห่ง เดี๋ยวเรามา กางเต็นท์ปิกนิกพร้อมที่นี่ คนหาวนอนก็จะมีมาเดือกหลาย กันมาเดือกหลายครับหาวนอนก็มี พ่อค้าแม่ค้าก็เอาของไปขาย ด่านยังบ่เปิด ฮอดด่านแล้วครับ ด่านยังบ่เปิด หาด่านเปิดครับด่านยังบ่เปิดอยู่ บรรยากาศหาด่านเปิดครับ ด่านเปิดแปดโมง คิวยาวเอียดเยียด
ส่งไม่ยังเนี่ยมาแจก พี่น้องฟังไหน นี่ยังนี่
บรรยากาศเริ่มด่านจะเปิดแล้วครับ เจ้าหน้าที่กำลังจะไปเปิดด่าน
ค่ะอย่าเฝ้า
ไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ
อ่ามาค่ะ
ไปชมบรรยากาศ หลังจากด่านเปิดนะครับ ไปชมบรรยากาศช่องตาอูกันครับหลังจากด่านเปิดแปดโมงแล้วครับผม พ่อค้าแม่ขายกำลังเอาของขึ้นไปขายให้กัน ตามหลังแม่ค้าไปเลยครับ ไอ้ วันนี้เป็นมือบรรยากาศดีครับวันนี้หลังจากฝนตกทางฝนทะเลครับ รถหลายครับวันนี้ครับวันที่สิบสี่เมษายน เป็นวันสงกรานต์ ถือมือสงกรานต์ คนน่าจะมาหลายครับ นี่คือทางเส้นใหม่ครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมบรรยากาศทางเส้นใหม่ครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดเก่าครับแต่ก่อนก็มาขายอยู่นี่ครับ โดยเหตุผลว่ามันไกล เขาก็เลยย้ายไปอยู่สามแยกหม่องเก่าครับ ตรงนี้เป็นถนนที่ตัดเข้ามาใหม่ครับ ตัดเข้ามาใหม่แต่ว่าก็โค้งไปหากันคือเก่าครับ นี่นะครับฟังตลาดไทย ทางนี้ก็จะไปช่องตาอูครับ ก็ถือว่าย่างไกลครับจาก ด่าน ช่องตาอูมาหา ตลาดไทยครับ ประมาณสามร้อยเมตรน่าจะได้สามร้อยสี่ร้อยเมตรครับ มาหอดยังบ่มีคนอยู่ มาหอดแต่ก่อนหมู่ แถวนี้ มาหอดแต่ก่อนหมู่เลย